สวัสดีค่ะเบอร์ดี้ Chalidy หกแปด ค่ะ ทุกคนแล้ววันนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ วันที่พี่เชอร์นะคะ เฌอปราง BNK48 ของเรานะคะ มีซิงเกิลจบการศึกษาแล้วนะคะ ก็คืออย่างที่ทุกคนทราบกันแล้วนะคะ ว่าพี่เชอร์เนี่ยได้ทำการประกาศนะคะ จบการศึกษานอกจาก BNK48 เนี่ยในงานจังเก้นหรืองานเป่ายิงฉุบนั่นเองนะคะ ก็ได้ประกาศเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะคะ แล้วก็ได้มีการ แสดงนะคะ first performance ไปแล้วเนาะ ก็ดี้เองเนี่ยยังไม่ได้ดู first performance นะทุกคนไม่ได้ดูโชว์เต็มๆนะคะ เดี๋ยวหลังจากที่จบคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวดี้จะไปดูนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะคลิปที่เราจะมาดูกันนะคะ จะมา react กันเนี่ยค่ะก็คือคลิปเพลงสัญญานะนั่นเองนะคะ สัญญานะเนี่ยเป็น original song นะคะที่ทำมาเพื่อเป็นเกียรติเป็นศรีนะคะ แก่กับคุณเฌอปรางของเรานะคะ ที่เป็นถือว่าเป็นซิงเกิลจบการศึกษาของพี่เชอร์แล้วกันนะคะ ก็เลยอยากจะอยากดูอยากดูเออเขาเรียกอะไรดี้อยากดู เอ็ม วี ก่อนก็เลยยังไม่ดู first performance นะคะ อยากแบบ อยากเก็บความรู้สึกแบบอยากฟังครั้งแรกจาก เอ็ม วี อะทุกคนเออไม่อยากฟังครั้งแรกจาก first performance มันแบบมันรู้สึกอินไม่เท่านะคะ ก็เลยอ่ะรอวันนี้นะคะ มาดูพร้อมกันกันทุกคนเลยนะคะ ก็วันนี้คือวันที่ เอ็ม วี ออกนะคะ แล้วเดี๋ยวจากจบจาก เอ็ม วี นะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะไปดู first performance ต่อก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ติดตามชมคลิป react first performance ด้วยนะคะ ก็เอ่อคร่าวๆก่อนแล้วกันนะคะ ข้อมูลที่รู้ก็คือบางส่วนของ เอ็ม วี คิดว่านะ คิดว่าบางส่วนของ เอ็ม วี เนี่ยมีการถ่ายทำที่อื่นนะคะ แล้วก็มีถ่ายทำที่ลานคนเมือง เพราะว่าตัว first performance เนี่ยเขา แสดงที่ลานคนเมืองนะคะ ซึ่งก็มีการประกาศให้กับทางแฟนคลับด้วยว่าให้ไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ เอ็ม วี ได้ที่ลานคนเมืองเนาะ ซึ่งดี้ชอบกิมมิคตรงนี้มาก เพราะว่าพี่เชอค่ะ เคยเขาเรียกนะเป็น center เพลง BNK สี่สิบแปด ซึ่งมีท่อนหนึ่งที่ร้องว่าเสาชิงช้าอ่าแล้วก็มี background เป็นเสาชิงช้าทุกคนมันรู้สึกแบบ มีกิมมิคอะเออแบบ ตัวแทนของแบบเนื้อเพลง BNK สี่สิบแปด ก็คือพี่เชอแล้วก็จะมีแบบเอากิมมิคตรงนี้มาใส่ด้วยนะคะ ซึ่งคิดว่าใน เอ็ม วี เนี่ยก็คงจะมี Easter egg อีกมากมายนะคะ เพลงสัญญานะเนี่ยน่าจะมีเอ่อน่าจะมี Easter egg นะคะใน เอ็ม วี อีกมากเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจุดไหนที่ดี้เห็นแล้วดี้ไม่ได้พูดออกมาหรือแบบมีจุดไหนที่ดี้พลาดไป เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์พูดคุยคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะดี้อยากจะกลับไปกรอดูแล้วก็แบบอ๋อตรงนี้ตรงนั้นมี Easter egg อย่างงู้นอย่างนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะไปเดี๋ยวเราไปดู เอ็ม วี นะคะ เพลงสัญญานะกันดีกว่าเลยค่ะ อ่าเปิดมาเป็นเสาชิงช้าเลยนะจ๊ะ นี่คือดอกกล้วยไม้ไหมที่เอวพี่ชู โอ้สวยมาก ยิ่งใหญ่เกรียงไกร สวยแบบสมมงคุณกัปตันของเรา หรือว่าถ่ายที่ลานคนเมืองทั้งหมดเลย อุ้ยมีไปตลาดด้วย อันนี้แบบพาหุรัดปะทุกคนโอ้ยไปยากสวยมาก ฝนก็สวย นี่คงพาหุรัดแหละ <laughs> อ่าประคองตลาด ทูตวัฒนธรรมเวอร์ อันนี้ต้องคลององอ่างนะจ๊ะ อุ้ยชุดน่ารักมากเลยอ่ะ โอ้โหสำเพ็งหนึ่ง โอ้ยเหมือนว่าเราตับปีโป้เลยหูอ่ะ ขนมครกอุ้ย ทรงผมเมื่อกี้พี่เชิญน่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้อะไรตลาดน้อย มีความแบบซ้อมเต้นพี่เชิญมาดูน้องๆซ้อมเต้นน่ารักจังเลย มีความต่อท่าแสงดีมากของจริงต้องร้อนมากแน่ๆ เออหุย ร้านอะไรนะก๋วยจั๊บในเอ็กอร่อยมากทุกคนขอบอกเลยให้ไปลอง อะไรเตะบงเตะบอล อุ้ยใส่ลุงปลอมเหรอ <laughs> มีความใส่มงให้ไปย่าซาโยนาราคอท่าเมื่อกี้ อันนี้ตลาดน้อยพูดวัฒนธรรมเวอร์นึกถึงเพลงเจ็ดเจ็ดเลยอ่ะ ทีวีเมื่อกี้คือ beginner ใช่ไหม อุ้ยชีฮุกสวยมาก พี่เชอวิ่งตามหลังน้องด้วยแกน่ารักมาก เออ อุ้ยสมุดนึกถึงอันนี้เลย นึกถึงจิวารูเดเลย พี่เชอจะต้องปิดท้ายตลอดเลยเธอสมมงมาก อุ้ยแฟนคลับ ยืนห่างกันจังอะ อันนี้นึกถึงอะไรนะ เอ็น วี โอ้ เอ็น ไฟว์ โอชิไม่ใช่ เอ็น วี สิ เอ็น ไฟว์ โอชิ BNK สี่สิบแปด ทำเมื่อกี้ โอ้ยกิมมิกเยอะไปหมดเลยเธอ แล้วคือพี่เชยนี่คือใส่เจ็ดวันเจ็ดสีเลยปะเนี่ย โอ้ยมีคุกกี้เสียงไทยด้วย อ้าย กิมมิกเต็มไปหมดน่ารักก็ ดีมาก แดดแรงมากแน่ๆเลยทุกคนภาพมันดูแบบสว่างกระจ่างใสมาก สู้มากลูก ทุกคนคือหน้าชุ่มมาก พี่โชสวยมาก อุ๊ย ตาเป็นประกายมาก เพลงสนุกแต่ฉันน้ำตาไหลทำไม โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้พี่โชใส่ครบเจ็ดสีเลยแก <laughs> อุ้ย Easter egg เต็มไปหมดเลยอ่ะดีจัง พี่เชอสวยสุดๆไปเลยจ้า อืมฝากด้วยนะ ฝาก BNK48 ด้วยนะคะ ประโยคประจำพี่เชอเลย <laughs> อืมดีจังเลยทุกคน คือแบบ <laughs> โอ้ยเป็นเพลงประกาศจบการศึกษา เป็นเพลงจบการศึกษาที่แบบเต็มไปด้วยความเป็นโชปางมากทุกคน มีใส่ Easter egg เต็มไปหมดเลยนะคะ แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ แบบทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาอะไรเงี้ย เออ นี่ก็คือพูดไปเท่าที่เห็นนะนะ แบบไม่ว่าจะเป็นแบบท่าต่างๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย คือแบบ ไม่แน่ใจว่าแบบหลายๆอย่างอย่างเช่นอะ เอ่อ ที่ปายาใส่หมวกอะไรนะ ไอตัวมงกุฎใช่ไหม แล้วก็เต้นไซโยนาระคอ ก็คือแบบเพลงที่ปายาเป็น center ใช่ไหม แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันสื่อสารอะไรถึงวงด้วยหรือเปล่า หรืออย่างจีจี้ใส่หูแมวใช่ไหม จะตีความว่าเป็นแบบหูแมวพี่เชอร์ หรือจะตีความว่าเป็นแบบวาโลตะปีโป้ของจีจี้ก็ได้อะไรเงี้ย คือรู้สึกว่าแบบความพี่เชอร์อะเธอ คือแบบเป็นห่วงวงตลอดเวลา คือทุกอย่างคือวงจริงๆ ขนาดจบการศึกษาไปแล้วเขายังเป็นแบบชี้ให้งินวงต่อเธอแบบ พี่เชอร์นี่เขาพี่เชอร์จริงๆอะแบบ ดีแสนดีที่หนึ่ง เนาะ แบบโอ้ยขนาดแบบเพลงจบการศึกษาตัวเองอะเธอ แบบ ยังแบบสื่อสารผ่านการแบบท่องเที่ยวกรุงเทพอะเออ ยังแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เออจริงๆแบบกรุงเทพสามารถใช้ เอ็ม วี นี้ในการแบบเผยแพร่วัฒนธรรมก็ยังได้อะไรเงี้ยทั้งๆที่ความจริงจะเป็นแบบ สื่อสารอีกแบบหนึ่งที่แบบเป็นแบบ memory ของพี่เชอล้วนๆเลยก็ยังได้นึกออกไหมแต่เขาก็ยังแบบเออผ่านแบบการท่องเที่ยวอ่ะเออฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะนะว่าแบบมันมีที่มาที่ไปยังไงอะไรเงี้ยแต่แบบมันโคตรพี่เชอเลยอะการกระทำแบบเนี้ยเออแบบ สุขใหญ่ อืมแล้วพี่เชอสวยมากสวยมากแบบสวยมาก สวยมากและสวยมาโดยตลอดนะคะ ก็ฝาก BNK48 ด้วยนะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็คงจะแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะใครมีอะไรอยากคอมเมนต์ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะอยากอ่านมากๆนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ดีด้วยนะคะอาจจะแบบนานๆมาทีนะคะแต่ว่าไม่หายไปไหนแน่นอนนะทุกคนนะยังติดตามวงนะคะยังติดตาม สี่สิบแปด ประเทศไทยอยู่เสมอๆนะคะ รวมถึงน้องๆที่ถึงแม้จะจบการศึกษาไปแล้วนะคะเราก็ยังติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆเสมอนะคะทุกคน เดี๋ยวก็อย่าลืมนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเพราะเดี๋ยวถ้าเกิดดีดูไอตัว first performance ของสัญญานะจบแล้วก็จะอัปโหลดนะคะซึ่งยังให้คำตอบไม่ได้นะจ๊ะว่าจะอัพกี่โมงนะเพราะฉะนั้นกดกระดิ่งไว้นะคะอัพแล้วทุกคนก็จะได้ไปดูต่อในคลิปนั้นกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย